เปิดมิตรภาพดีๆ ที่อั้มพัชราภา ร่วมไว้อาลัยคุณพ่อไฮโซพกอดีตแฟนหนุ่ม ย้ำชัดความเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันยังคงอยู่ แม้สถานะจะเปลี่ยนแปลง จากกรณีไฮโซพกประธานวงพรประภา และไฮโซณัยประณัยน้องชาย เคลื่อนไหวหลังการสูญเสียคุณพ่อพรพินิจพรประภา เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยออกมาโพสต์สุดอาลัยรักคุณพ่อพรพินิจซึ่งมีทั้งเพื่อนสนิทและคนบันเทิงจำนวนมาก เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจและให้กำลังใจ ขณะที่อั้มพัชราภาก็ได้เดินทางมาร่วมแสดงความไว้อาลัยในงานของคุณพ่อพรพินิจพรประภา คุณพ่อของไฮโซพก ยืนยันว่ามิตรภาพความผูกพันของความเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันก็ยังคงอยู่ แม้สถานะคนรักจะจบลงไปแล้วก็ตามโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ไฮโซพกยังได้ลงคลิปผ่านทาง ไอ จี Story บรรยากาศที่งานศพของคุณพ่อ พร้อมเผยโมเมนต์สุดเศร้าของเจ้าตัวอีกด้วย